วันนี้จะ vlog ไปเรียนที่มอค่ะ จะมาให้ดูนะคะว่าวันหนึ่งที่ปิมไปเรียนทำอะไรบ้างก็คือปิมจะขับรถไปเรียนเอง ซึ่งรถติดทุกวันค่ะ ซึ่งมหาลัยที่ปิมไปเรียนเป็นมหาลัยเปิดนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกที เราจะ warp กันแบบเร็วๆ ถึงมอละจ้ะ <laughs> เร็วสุดๆ ก็คือปิมมาเช้านะคะ คนก็จะมาแค่แบบประปรายนิดหน่อยไม่เยอะมาก ซึ่งชุดก็คือสามารถใส่ชุดไปรเวทได้แต่แค่ต้องสุภาพนะคะ มาถึงก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้องเรียนนะคะ เวลาที่เรียนอยู่จะได้ไม่ต้องหยิบควักไปควักมา ซึ่งวิชาที่จะเรียนวันนี้ก็คือภาษาอังกฤษค่ะ คือเป็นวิชาที่ปิมไม่ถนัดแล้วก็ไม่ค่อยชอบเลย แต่ว่าก็จะตั้งใจเรียนนะคะ ขอแวะอวดกระเป๋านิดนึงที่ป้ากินนมโอ๊ตเยอะจนเขาแถมเลยอะและปิมก็จะเขียนโน้ตนะคะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเรียนอะไรมาบ้างแล้วก็ทวนทวนในสิ่งที่เรียนวิชานี้มันต้องจำคำศัพท์บัญชีเยอะ แล้วก็คือเริ่มเรียนโดยวิชานี้นั้น เก่งสุดๆ ดูหน้าก็เข้าใจเลยเห็นปะเหมือนคนง่วงนอน <laughs> จะทำหน้าแบบนี้เหรอเนี่ย เลิกเรียนแล้วค่ะ เป็นเวลาสามทุ่มตาปรือไปหมดละเรียนภาษาอังกฤษจนตาปรือ เป็นวันที่เหนื่อยนิดนึง <sighs> เพราะว่าเลิกเรียนแบบดึกวันนี้ ขับรถกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน I'm home ขอจบการ vlog เพียงเท่านี้ไป